สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสาเหตุที่ทำให้ปั๊มน้ำเสียงดังและการแก้ไข เสียงดังเกิดจากอะไรนะ ปั๊มน้ำที่บ้านเวลาสตาร์ททำงานจะมีเสียงดังตามคลิป เรามาตรวจสอบดูว่าเสียงดังเกิดจากอะไร เปิดมาก็จะพบว่าเสียงดังเกิดจากบริเวณนี้นะครับ ก่อนการตรวจสอบ ก็จะทำการปิดเบรกเกอร์ ปิดน้ำเข้าน้ำออกจากปั๊มนะครับ เพื่อความปลอดภัยในก่อนจะทำงานนะครับ หลังจากที่ปิดไฟปิดน้ำแล้วเราก็ไขควงมาขันน็อตคลายฝาครอบพัดลมออกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดอยู่3จุด เปิดมาแล้วก็จะพบว่าจะเห็นซากจิ้งจกตายอยู่ ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง อันนี้ก็เป็นตัวต้นเหตุนะครับที่ทำให้มอเตอร์ปั๊มน้ำเกิดเสียงดัง อันนี้ก็จะเป็นเสียงดังที่เกิดจากปั๊มน้ำนะครับ เกิดจากใบพัดปั๊มน้ำแล้วก็ไขควงมาขันไขควงมางัดแหวนถ่างออกนะครับ แล้วก็ลองเอามือหมุนดูนะครับ ก็จะพบว่าใบพัดก็จะฟรีหมุนฟรีเสียงดังเกิดเสียงดังนะครับ นี้เราก็สั่งซื้อใบพัดจากร้านค้าออนไลน์รอของประมาณ1วัน ราคา100 กว่าบาทนะครับของมาส่งแล้ว อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบใบพัดอันใหม่และอันเก่านะครับ เปรียบเทียบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ใบพัดที่สั่งมามีขนาดเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นสภาพของใบพัดนะครับ ที่ร้านค้าเนี่ยก็จะให้แหวนถ่างมาให้ด้วยนะครับ นี่คือแหวนถ่างที่ร้านค้าให้มาด้วย แล้วก็เอาใบพัดเนี่ยถอดอันเก่าออกและอันใหม่ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นการทดลองใช้งานนะครับ เสียงดังก็จะหายไปนะครับ ไม่จบแค่นี้ครับ เราไม่สามารถใช้ไขควงกับคีมในการใส่แหวนถ่างได้ ต้องมีใช้เครื่องมือพิเศษก็คือคีมถ่าง สั่งซื้อคีมถ่างจากร้านค้าออนไลน์ รอของอีกประมาณ1วันเช็คกัน อ้าว คีมถ่างมาแล้ว มาถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นแหวนถ่างและคีมถ่างนะครับ เราก็ใช้คีมถ่างตรงรูของแหวนนะครับ ทางแหวนออกนะครับ เอาแหวนเนี่ยไปใส่กับใบพัดลม ล็อกใบพัดลมกับแกนเพลามอเตอร์นะครับ หลังจากที่ทำใส่เสร็จแล้ว แล้วเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ควรจะปิดฝาก่อนนะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ ทดลองการทำงานดูนะครับ เสียงก็จะหายไป เสียงดังก็จะหายไปเงียบ นี่ก็ ปิดงาน อย่าเกิดปัญหาขึ้นอีกนะ อันนี้สรุปปิดงานครับ สาเหตุเกิดจากจิ้งจก ต้องทำการเปลี่ยนใบพัด ระบายความร้อน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 199 บาท อันนี้เป็นข้อมูล เดือนสิงหาคมปี 2564 นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ